ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ขอมาแฉมาประจานมาเตือนภัยนะคะ กับร้านใน Facebook ที่ชื่อร้านตามภาพนี้นะคะ คือเขามีพฤติกรรมคือมีการโกงนะคะ ฝากแชร์ด้วยนะคะ คือเนี่ยค่ะ ตอนแรกก็คือมีพี่เขาติดต่อทักไปนะคะ จะสั่งเป็นอาหารทะเลนะคะ ซึ่งเขาก็ขายเกี่ยวกับอาหารทะเลเป็นอาหารสดอะไรแบบเนี้ยนะคะ ค่ะ ก็มีการแบบโพสต์ภาพเกี่ยวกับ กุ้งตัวใหญ่ๆอะไรแบบนี้นะคะ เพื่อใช้หลอกล่อลูกค้านะคะ แล้วก็เอาราคาถูกนะคะ ซึ่งจากที่หนูเข้าไป survey มาแป๊บหนึ่งนะคะ หนูก็เห็นถึงความผิดปกติได้เลยนะคะ สักครู่นะคะ ทีนี้นะคะก็จะมีแชทการสนทนานะคะ ซึ่งตอนแรกพี่เขาสั่งไปเมื่อวานนะคะ แล้วแม่ค้าบอกว่าจะจัดส่งให้ภายในเมื่อวาน แต่ทีนี้ก็เปลี่ยนใหม่บอกว่าจะจัดส่งให้ถึงเย็นวันนี้นะคะ แต่นี่ก็เย็นแล้วนะคะ ก็ยังไม่ถึงสักทีนะคะ ซึ่งเอาล่ะพี่เขาก็มีการติดต่อแม่ขอน้ำจงน้ำจิ้มอะไรแบบนี้มันก็บอกว่าได้ค่ะ เดี๋ยวจะถึงวันนี้นะคะ ตอนเย็นๆนะคะ ก็อันนี้คือแชทของเมื่อวานที่พี่เขาติดต่อกับทางร้านนะคะ ค่ะ เป็นเซตประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้ววันนี้พอมีการติดต่อถามไปที่แม่ค้านะคะ ขึ้นแบบนี้ค่ะ น่าจะเป็นการบล็อกใช่ไหมคะ คือถึงแม้ว่ามูลค่าบางคนอาจจะไม่มากแต่สำหรับหนูมันก็มากอยู่นะคะ คือ 1,000 บาท ซึ่งมึงหากินกันง่ายมากๆเลยนะคะ ทีนี้หนูได้ทำการ เอา Facebook ของหนูเนี่ยทักไปหามันใช่ไหมคะ ก็ทักจะไปสอบถามยังไม่ทันพิมพ์อะไรเลยค่ะ ก็แค่พิมพ์แบบขอสอบถามหน่อยค่ะ สักพักหนึ่งนะคะ ซึ่งหนูยังไม่ได้แจ้งรายละเอียดอะไรให้มันเลยนะคะ มันก็ทำการบล็อกหนูหนีไปเลยค่ะ ยังไงก็ฝากแจ้งเตือนด้วยนะคะ ถ้าเกิดพี่ๆท่านใดซื้อสินค้าหรือว่าจะสั่งซื้อสินค้าก็ระมัดระวังในการสั่งซื้อดูให้รอบคอบก่อนนะคะ